อัปเดตสภาพอากาศ อัปเดตการเคลื่อนตัว ของพายุโซนร้อนตาปะ วันที่ แปด กันยายน สองพันหกสิบแปด ขณะนี้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พายุโซนร้อนตาปะก็ขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้แล้วพี่น้อง ทางทิศตะวันตกของเกาะฮ่องกง ตอนบนบนของเกาะไหหลำ พายุลูกนี้บ่เข้าประเทศไทยเลยพี่น้อง ขึ้นประเทศจีนตอนใต้แล้วก็สลายตัวในที่สุด ขณะนี้มีฝนตกหนักบริเวณพายุจุดศูนย์กลาง พายุเคลื่อนผ่าน นี่คือจุดศูนย์กลางขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้แล้ว มีผลกระทบทางประเทศไทยคือผมทางอ้อมคือให้ดิ่งมรสุม ความกดอากาศต่ำหล่องความกดอากาศต่ำพัดผ่านภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก เข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุโซนร้อนตาปะ ซึ่งกำลังเคลื่อนตัวขึ้นที่ขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้สำหรับประเทศไทยก็มีฝนตกหลายชุมหลายหม่องหลายพื้นที่ พื้นที่สีเหลืองๆสีส้มๆสีเหลืองสีเขียว พื้นที่ฝนกำลังตกอยู่ในเวลาขณะนี้ เกือบทุกจังหวัดภาคกลางตอนบนกรุงเทพมหานครและภาคใต้ ทางอีสานตอนล่างตอนกลางตามพื้นที่สีเขียวด้วยพี่น้อง บ้านใดจังหวัดใดอำเภอใดมีฝนตกกะ เบิ่งตามภาพโมเดลภาพจำลองนี่คือจุดศูนย์กลางของพายุ กำลังหมุนลงควงลงควงไปเรื่อยๆ เดินเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจักหน่อย เข้าสู่ประเทศจีน จากพายุโซนร้อนตาปะก็ อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและสลายตัวทางประเทศจีนตอนใต้ พายุลูกนี้บ่เข้าไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าประเทศจีนตอนใต้เด้อพี่น้องมองไปแต่จะทำให้มีผล กระทบคือผลทางอ้อม ทำให้มรสุมกำลังแรงขึ้น ให้ฝนตกกระจายตัวทุกภาคโดยเฉพาะภาคตะวันออกภาคกลางอีสานตอนล่างตอนกลางภาคใต้ สำหรับภาคเหนือมีฝนลดลง ปริมาณฝนจะลดลงภาคเหนือมี ปริมาณฝนน้อย นี่คือจุดศูนย์กลางของพายุพื้นที่สีแดงๆตัว L นะ จุดศูนย์กลางมีตัว L มีตั้งตัวเลขกำกับคือจุดศูนย์กลางเลยพี่น้อง มองโล่งๆพายุจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ไปเรื่อยๆความเร็วลมเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางของพายุ โซนร้อนตราตาปะ ภาษากันยากๆตาปะ มีการเคลื่อนตัวของพายุอยู่ชายฝั่งประเทศจีนเมื่อเช้านี้ แต่ตอนบ่ายๆมื้อนี้ขึ้นฝั่งแล้วประเทศจีนตอนใต้ เจอฝนตกหนักแน่นอน ในประเทศฮ่องกงพุ่นมา เบิ่งหมุนโตแขนโตไปทิศตะวันตก เป็นขอดก้นหอยคล้ายเด็กหนึ่งคล้ายเลขเก้า จุดศูนย์กลางเคลื่อนตัวขึ้นสู่ฝั่งประเทศจีน ประมาณที่แปดที่เก้าก็คงสลายตัวในที่สุด สำหรับภาคอีสานและภาคกลางก็จะมีแต่ร่องความกดอากาศต่ำพัดผ่าน นี่ดำทะมึนเลยก้อนเมฆใหญ่จุดศูนย์กลางพายุ ดีที่บ่มาภาคภาคอีสานบ่ทันมาประเทศไทย ขึ้นประเทศจีนหักพวงมาลัยขึ้นออกทางขวา มาทางประเทศไทยเลยพี่น้อง แต่ คาดว่ากลางเดือนหน้าน่าจะมาเข้าภาคอีสานโดยตรงเลย ตามรอบตามฤดูกาลของ ฤดู เดือนกันยาตุลาพายุจะเลื่อนตัวลงต่ำเรื่อยๆเรื่อยๆตามรอบฤดูกาลทางเหนือก็จะมีความกดอากาศสูงดันลงมาความหนาวเย็น ดันให้ความอ่าพายุเลื่อนลงมาต่ำเรื่อยๆนี่ไม่ได้พื้นตกอยู่ในภาคตะวันออกจันทบุรีสระแก้วระยองพื้นเขียวๆทางนครศรีมาภาคเหนือก็หลายจังหวัดฝนกำลังตกอยู่ในขณะนี้